งาม โอ้ อ้ายสามล้อเจ้า โก๋ง ฮะ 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 เร็ว โก๋ง โห อ้ายบ่โก๋งก๋า โอ้ น้อง โก๋ง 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 นี่ใผจะไปโก๋งตัน บอกตึงสองรอบแล้วเหรอว่าโก๋ง โก๋ง โก๋ง อู้ก็อู้หื้อมันโวยโวย อู้หื้อมันก่อนซอย นี่ก็ไปอู้ลูนซอย ใผจะไปโก๋งตัน บอกลูนซอยอย่างใดก็บอกก่อนซอยนั่นละ ตั๋วเลยไปคนเดียว น้องนั่นน่ะ อู้จ๋าพญาเหยิม รถมันเลี้ยวยาก มันยังบ่ฮู้กะ บ่อายดิ บอกแล้วว่าเลี้ยว เลี้ยว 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 ซอยมันมีหน้านี่ ต๋าบ่มีมอนกะ โอ้ อู้ดีกั๋นแล้ว หื้อได้ด่า หื้อได้จ่มนะ บ่อายนี่นะ รถถีบเนี่ยปั่นเป๋นจ้าดตั้งก็บ่จ๋ำ มาปั่นนะกำหน้านะ ถีบลงกับคอปุ๊บมันก็ขายขว้างอยู่โว้ย โอ้โห ใจ๋เย็น ใจ๋เย็นๆ น้อง ใจ๋เย็นๆ มันใจ๋เย็น ใจ๋เย็นนี่ มิงนี่มาหันกะ ลงมาดิ เอาตังค์มา เอ้ย เตียวไปอีกแล้วนี่ ตะกี้อู้หวาน กำด่ามันโว้ยเหงา สวกอีก
ให้หล่อนแล้วกลับไปนอนฝันดี นวลนางน้องกลางจ้อง เธอมีเจ้าของกันหรือยัง ถ้ายังขอจงช่วย ยกมือบอกด้วย พอชื่นใจ
ระบาดแล้ว ระบาดแล้ว
สีการะบาดแล้ว
บ่ใจ้สีการะบาด
โอ้ อั้นก็โรคระบาดแล้ว
โรคระบาดก็ยังบ่ใจ้เตื้อ
โอ้ ละอะหยังระบาด อี่ป้อ
หน่อระบาด หน่อระบาดแล้ว
อ้าย ของเจ็บเข่า
จะเจ็บเข่าก็อดเอา เพราะของเฮามา
เมื่อเจ๊านี่จะแก๋งอะหยัง
เมื่อเจ๊านี่จะผัดหน่อ
อ้าย เมื่อตอนลอ
เมื่อตอนก็จะคั่วหน่อ
ตกให้มืดแมลงลอ
จะแก๋งหน่อใส่ผักละ
อ้าย กิ๋นหน่อวันค่ำ
ระบาดแล้ว ระบาดแล้ว
สร้างเชียงใหม่สาวไทยล้านนา ขออยู่ขอตายพูดไม่อายแล้ว จอดไม่ต้องแจวแล้วสิหัวใจ แต่เล็กจนโตมาจนป่านนี้ เพิ่งจะพบของดีที่ถูกใจ ก็แอบรักเธออยู่ แอบรักเธออยู่ แอบรักเธออยู่ เธอคงรู้ดี ส่งยิ้มให้ก่อน ส่งยิ้มให้ก่อน ส่งยิ้มให้หล่อนแล้วกลับไปนอนฝัน
ขอโทษนะคะ พอดีว่าหนูจะไปกาดวโรรสนี่ต้องไปยังไงเหรอคะ
กาดหลวงกะ น้องไปวงเวียนแล้วน้องไว้รถออก แล้วก็ไปเถิงปุ๊บเนาะ มันจะปะลิงหั้นนะ ไปสักล้อมหล่อเนี่ย ลงลิงหั้นไป เลี้ยวซ้าย พอเถิงซ้ายปุ๊บ มันจะปะโม่งหั้นหน่อยนึ่ง ปะโม่งหั้นนะ ถ้าถนนเส้นตี้เป๋นโม่งนะ แสดงว่าได้ไปถูกละ สัก 50 เมตรมันจะปะลิงนะ จิง จิงเกิกเดิกไม่เหมือนเนอะ ไปถูกก่อ
ก็แอบรักเธออยู่ แอบรักเธออยู่ แอบรักเธออยู่ เธอคงรู้ดี ส่งยิ้มให้ก่อน ส่งยิ้มให้ก่อน ส่งยิ้มให้หล่อนแล้วกลับไปนอน
เนี่ยเป็นคนตื่นเช้า ฟังวิทยุก็ฟังไปฟังมาก็รู้ว่า อ๋อ คุณน่ะ จะอยู่ให้มันดี คุณต้องมีสาม อ อ อาหาร อ ออกกำลังกาย อ อารมณ์ ยายเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยก็มีความปวดทั้งแขนทั้ง เอ๊ะ จะไปคุยกับลูกสักหน่อย ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อยากจะตามไปหาหมอ ปรากฏไปเห็นลูกทำงานอย่างนี้ปุ๊บ หยุดเลย สงสารลูกจับใจเลย ทั้งชีวิตเราทำงานมาลำบากยังไงนะ ก็ยังไม่ลำบากเหมือนลูกเรา ก็เลยคิดได้ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะอยู่แก่ยังไง เลยขอเป็นหมอตัวเอง 70% ก่อนที่จะไปหาหมอ เพราะสงสารคุณหมอมากๆ คนแก่ก็เยอะขึ้น แล้วรุ่นคุณหนูอ่ะก็น้อยลง แล้วจะแบกไหวไหม ถ้าเราสามารถช่วยเพื่อนๆ เราทุกคนว่า เฮ้ย อยู่ด้วยการพึ่งตัวเองได้ ขอโทษนะ ดีใจนิดเดียวว่าขอเป็นตัวอย่างให้
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอาย เป็นลูกผู้ชายต้องกล้า อย่าไปตะแบงในเมื่อเรี่ยวแรงโรยรา ร่างกายไม่ไหวก็ต้องอาศัยโดปยา